สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่25นะครับ มิถุนายน2566ครับ ผมนครตะลอนวัวนะครับมื้อนี้พาพี่น้องอยู่ที่ตลาด อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาที่พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แม่ลูกบ่ครับเนี่ยบ่ เป็น แม่ใหญ่ๆนี่ โอ้ อันนี้บ่มันลูกคนเนาะ แม่ใหญ่ๆเบิ่งกันนะครับ เบิ่งแม่ใหญ่ๆสีแดงดีเลยเนาะ แม่ใหญ่ๆสีแดงดีนะครับเปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่นี่
ไม่อยากได้30
30,000ถ้วน 30,000ถ้วน ไปกันนั่นล่ะ30,000ถ้วน30,000ถ้วนนะครับเด้อแม่ใหญ่ๆเอาพ่อเบิ่งก่อน โอ้สูงขนาดโครงสร้างใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะครับสูงเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ สูงขนาด เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย สูงเท่าไหร่หน่อย140ขึ้นเนาะ30,000เด้อครับ140ขึ้น ได้ลูกมาจักโตแล้วครับนี่
แม่ลูกสองตัว
โอ้แม่ลูกสองนะครับเด้อนี่เด้อใหญ่ๆนี่ล่ะเอา30,000แข้งขาไว้ตำนี้เนาะ หางยาวหางลามดีอยู่ครับเด้อบ่มีตำนี้เอาสูงใหญ่โครงสร้างใหญ่ทั้งใต้ดี เอาเล็บดีครับนี่เบิ่งแล้วเด้อเอาเล็บดีอยู่ครับเด้อ30,000เนาะ
จ้า
เอาเบอร์ ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่ <laughs> เท่าไหร่ครับน้อยๆนี่
จ้า ตัวนี้ได้12,000
โอ้12,000ได้น้อยๆเด้อครับเด้อ เป็นตัวผู้นะครับเด้อ12,000 12,000เอา สูงมันจัก120นี่ละเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะตัวน้อยๆนี่ก็ได้เนาะ
จ้า
12,000เนาะ
จ้า
12,000แม่ใหญ่30,000เนาะ
จ้า
เอาเบอร์โทรเลยครับ
064
064
026
026
2764
2764เอาพี่น้อยอยากได้เด้อ นะครับเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงครับ ว่าจากไสแม่
แก่งนครจ้าตลาดผู้ดินเนาะ
โอ้ตลาดผู้ดินบ่ เอาตลาดผู้ดินนะครับเด้อขอบคุณหลายแม่
จ้า
ตลาดผู้ดิน
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
อืม
ร้านใกล้ๆเนี่ย
ได้กันแล้ว อันนี้ได้กันแล้วบ่ครับบ่ โอ้เอาไปเลยบาดนี้ <laughs> เอาไป ได้กันแล้ว อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ โอ้ตัวผู้บ่ เอาเท่าไหร่ล่ะครับ 17,000ตัวผู้17,000ท่านผู้ปีดอกเนาะ ท่านผู้ปีดอกสูงเท่าไหร่เนาะประมาณ100เท่าไหร่ครับ115ขึ้นแล้วเนาะ20ก็สิแหะอยู่ดอกแต่ว่าเอาลิมหาต่ำๆไปเด้อเอาเป็น ตัวผู้นะครับเด้อ17,000 17,000 17,000ครับบ่มีตำหนิหยังดอกแข้งขาเบอร์โทรเลยครับ
081
081
7294
7294
794
754โอ้794 794เอาจากได้เบอร์ดีเนาะ จากไสหลางวะ
จากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะห้อยหยังครับ
เอครับ
ห้อยเอจากกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาโทรมาเลย ชึบ
เป็นตัวจังว่าสิขายตัวสุดท้ายเหลือหน่อยเหลือหลาย
อ้าว
ใครว่าได้ขายน้ำบานซื้อได้ตัวไหน
ต่อกันแล้ว
ครับ
ตัวใดครับแม่นางนี่
เอาคุยเพิ่นฟังแน่เลย
เออ
18,000ครับ
18,000
ราคารอดสองครับ นี่ล่ะความห้องความว่ากับ 18,000
บ่ถึงสองรอดเลยแม่สาวถูกๆเป็นปีกลัวบ่
ครับแม่สาว
ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับประมาณนี้ว่า15 เดือนครับ
15โอ้15 เดือน
ได้
ปี 3 เดือนเนาะ
ประมาณนี้แหละ ครับ
สูงประมาณ120บ่ครับบ่
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
120บวก
แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บอครับ
แม่นางนะครับเด้อแม่นางแม่นางเอาเป็นตะเลี่ยง
สูงยาวเข้าดี
<laughs> ยาวอยู่เตี้ย
สูงยาวเข้าดีว่าเจ็ดนี่
เอา 18,000
ราคาห้อง18,000
รอด20,000ลงมาแล้ว
ครับครับ
เอาเบอร์โทรเลยครับ
093
093
067
067
714ครับ
4714เอาห้อยหยังครับ
แก้วแก้ว พ่อแก้วครับเมืองกระใส
อ่ะ ห้อยแก้วเมืองกระไสนี่บ่ครับบ่
ครับผม ไอพ่อเพิ่นออกไปซื้อน้ำอยู่ครับ
โอ้ห้อยแก้วเอาห้อยแก้วเพิ่นไปซื้อน้ำเนาะ
ครับ
เอาจากได้โทรมาเด้อ18,000นี่เด้อถูกๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ว่าจังไดครับนี่ ใหญ่ๆสูงๆนี่
ยังไงฐานบ่ดี
โอ้ขาบ่ดีบ่ครับบ่ โอ้ขาบ่ปกติ ขาสิงบ่น่ะ คอบ่ดีครับคอบ่ดี อ้าว มาทางใดเนาะบัด มาจังได มาหาซื้อบ่ครับบ่ มาหาซื้อ <laughs> เอาต่อกันแล้วนี่ สวยๆหน่อยๆไม่คือเชื่องดีแท้14,500ต่อกันอยู่บ่ครับนี่โอ้ต่อกันอยู่ด้วยครับ14,500นี่สวยๆนี่บาทนี่ สวยๆเนื้อหนังดีๆเลยบาทนี่
เอิ้นพี่บอกพี่บอกน้องว่าเอาแหน่ยามงดถึกนะ
แม่นถือเลยบ่เนี่ยเบิ่งกันนะนี่เอาไปซื้อกันนะผม
เออ เอาไปเลี้ยงไว้เฮ็ดแม่งัว
เอาไปแล้วกันนะผมย้อนแสงอะนะ
ครับเบิ่งรถลุงเบิ่งรถ
ถ่ายทางคุณบ่ได้เอา แม่นางเนาะนี่เนาะ
ครับแม่นางครับ
แม่นางสวยๆเลย จักปีแล้วครับนี่แม่นางนี่
ปีกว่านี่ละ
ปีกว่าๆเนาะ เดี๋ยวเด้อ หามุมก่อน นี่แม่นางสวยๆเด้อปีกว่าๆเด้อ เนื้อหนังดีเอา ปีกว่าๆสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ประมาณนี้เนาะเอา130เด้อบือดึงได้ แข้งขาบ่มีตำหนิเลย
บ่มีหยังเลย
ขาโถกขาถอนไม่ได้นั้นหนา
ครับ
เนื้อหนังดีครับหนาเด้อเอา อายุยังหน่อยอยู่ใหญ่ขึ้นมากเลยสิสมบูรณ์ใหญ่แล้วนี่
ครับ นี่อยู่ครับ
ในราคา
35ครับห้อง 35ห้องในตลาดห้องในตลาดนี่ดิ
35เด้อครับเด้อแข้งขาดี
ห้องไปตั้งไก่ตั้งจังหวัดหมองส่งก็อีกเรื่องนึงอยู่ดอก
35เด้อ เอาจังว่ากันเนาะ
ครับจังว่ากันถึงมาก
แต่ว่าอยู่นี่ 35สักก่อนนี่
ครับที่นี่35
แข้งขาดีบ่มีแต่มีหยังเลย
บ่มีหยัง
เนื้อหนังดีเด้อ35แม่นี่เชื่องกับเชื่อง
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
065
065
551
551
8952ครับ
8952เอาห้อยหยังครับนี่
ว่ารอมันปวดแดงครับ
ห้อยล้อบ้านโป้แดงไอ้บ้านโป้แดงบ้านดอนยานางตัวนี่
ครับครับ
ง่วงงามเลยนี่นี่บ้านดอนยานาง
เด้ ลุงหันเด้
อยู่หันละเนาะอ้าวเดี๋ยวสวยๆเด้อเอา35เด้อครับตัวรองได้เด้อ เอาโทรมาเบอร์นี้เนี่ยเออนี่เอาห้อยจากโป้แดงขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณหลายๆบ่เข้าที่ครับบ่เป็นหยัง อ้าว โอ้วันนี้หนาแน่นเลยมื้อนี้ เรื่องผู้ซื้อผู้ขายหนาแน่นเลยมื้อนี้
แม่
เท่าไหร่ครับลูกร้อนๆนี่
พ่อวานเท่าเกียรตินะแต่ว่าขายได้แล้ววะ
สาว โอ้ขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้ว
โอ้ขายไปเท่าไหร่แล้วครับนี่
ขายไป4,000
24เนาะ ขายแล้วเด้อครับเด้อ
เหลือจะบาทพอ
ขายแล้วขายแล้ว แม่นางนี่เท่าไหร่ครับแม่นางนี่
มีนางจะได้22
22ท่านผู้ปีตรงนั้นนี่เนาะประมาณ
ไม่มันก็ได้ปีนึงแล้วครับได้ปีนึงแล้ว
เอาปีนึงแล้วบ่
ครับ มันตกร่องแล้วแม่
เอา โอ้ปีนึงปีนึง แดงดีเนาะยาวๆนี่แหละสูงเท่าไหร่ครับ
สูงสิบ110อยู่บ่
120อยู่ดอกเนาะ
120
120หางก็ดีแข้งขาดีอยู่ ขาเหยียดดีบ่ครับบ่
ราคาอย่าดี
เหยียดดีเด้อ <laughs> โอ้ยเพื่อนเด้อเอาสือว่าสมบูรณ์เด้อ เอา เอาเป็นแต่เลี้ยงเป็นแต่ไปเลี้ยงอยู่เด้อเอา22,000บ่
ครับ
เออ 22,000 ห้องต่อได้ต่อรองไหนจัง
ราคาต่อรองเลยครับ
ยังต่อได้เนาะ22นี่เนาะแข้งขาดีไม่มีตำหนิ
ไง
อันนั้นก็แม่นบ่ครับน่ะ
ตัวนี้กับแม่นกันนะครับตัวนี้ว่าจะได้30
ตัวนี้นะ
ครับผมเอี้ยมัน
โอ้เอ้ยมันเอาออกมาจากน้อยกันนะครับเป็นยังไงผมติดแสงอาทิตย์นี่ไหม เอาทั้งหลังนี่ไงแม่นบ่ได้
ดึงมาดึงมาน้อยดึงมา
นี่นะครับเอาแม่นางได้เป็นเอื้อยตัวนั้นล่ะเนาะ เป็นเอื้อยน้องเอื้อยน้องเท่าไหร่เลยครับแม่นางไงนี่
ผมว่าจะได้30
30 30 30,000นะครับเด้อ ขายดีบ่มีตำนี้
ผมมีตำนี้ผมมีตำนี้ตัวนี้
เนื้อหนังก็ดี อันนี้สีสูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่
120ดอก 120 125
120ขึ้นเนาะ 120
125ถึง30 ละ
25 เนาะ25ขึ้นมาหา30หางลามหางยาวเด้ออ้าว
ดี
บือลึงได้ครับแข้งขาไว้ตรงนี้คือกันนี่สีแดงเด้อ เอานี่ผมสั้นสั้นลองซองนี่ละสองแม่เนาะ แม่นี่22แม่นี่3ถ่วนเนาะนี่เนาะ เมื่อแล้วบ่ครับบาทนี่
ไปทั้งคู่ก็ได้50,000
โอ้คู่นี่ 50,000เอาต่อรองได้อีกเนาะเอาเป็นคู่ก็ได้เอาเป็นตัวก็ได้
ครับผม คู่ก็ได้50,000
ถ้าเอาเป็นตัวนี่ก็คือเป็น52,000แต่ว่าถ้าเอาเป็นคู่นี่คือ 50,000เอาชัดเจนเด้อ
ครับ
เอาชัดเจนเบอร์โทรครับ
นี่ในเบอร์โทร
08ครับ
08
28
28
44
44
3990ครับ
3990เบอร์นี้เนาะ
พ่อทวีพ่อทวี
ฮะ พ่อทวีครับผู้นี่หรือผู้นี่ครับ
พ่อทวีมาประดับผมอยู่นะครับ
โอ้ผู้นี่ พ่อทวีจากไสครับเนี่ย
ก็กาฬสินธุ์แล้วเหรอครับ
โอ้จากเชียงเครือกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
พ่อทวีเด้อเบอร์เมื่อกี้นี่ครบ10ตัวเนาะ
ครับครับ
พ่ออะไรเทียละ2เด้อ <laughs> เอามาเลยเด้อ สวยๆสวยๆขอบคุณหลายพ่อครับ
ครับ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 
ขอบคุณหลาย สวัสดีพ่อใหญ่ มาใหม่นะครับ
ฮะ
ว่าจังไดครับแม่นี่
แม่นี่ไปอยากได้
อยากได้เท่าไหร่ครับ ว่าไหนกับเมื่อกี้พ่อว่าหยังบ่มีเบอร์บ่นี่ไหน โอ้บ่มีเบอร์บ่ พ่อบ่มีเบอร์เนาะ โอ้เอาขอบคุณหลายพ่อซะ พ่อไม่มีเบอร์
ไอ้เล่าที่แรก70,000ดิ
<laughs>
ไอ้เล่าวันนี้มาทองเลยดิไอ้เล่า70,000วันนี้พ่อขายเนี่ยงานเนี่ยหลัง วันนี้ ก็เลยไปได้บักเทิกเล่าตัวหนึ่งมาบักเทิกไงมันสิร้อยเชิง
โอ้รางวัลครับโอ้ ใบง่ายเปิดเคอเลย
ซื้อมาเศร้าหนึ่งยังสิมาขาดทุนอยู่ขนาดตัวนี้
เอาบอกครับ โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขายเศร้าเอ็ดขายเลยสนุก
แม่ไทโรเล่เปิดเท่าไหร่
แม่ตั้งเลยพ่อ
เท่าไหร่แล้วครับ
อันแม่ลูกนะครับผม
โอ้พ่อบอกครับบอก
แม่ลูกเราจับตาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ เท่าไหร่ก็ครับ
อันเปิดไป 45
เด้อเอาแม่ลูกได้ลูกตัวเมียบ่
ครับ ลูกตัวผู้ครับพ่อ
ลูกตัวผู้เด้อเอาเบิ่ง
ครับ
ในลูกตัวผู้นะครับเด้อขาวๆเด้อเอาแม่ลูก45
ครับตัวไฟครับผม
45เนาะ
ครับผม
45เด้อสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ 130 บวกเด้อ
130บวกนี่แหละครับ ครับ
130บวกแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
เอา ส่วนอื่นๆให้โทรมาถามน้องเอาเด้อครับ ว่าเป็นจังได สิออกให้ได้แค่เท่านี้ล่ะ45เนาะ
ครับผม
เนื้อหนังดีเด้อครับเด้อเอา
ครับ
45เด้อ ลูกไส้ครับลูกไส้
ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
087ครับพ่อ
087
820
820
6194
6194 เนาะ
ครับผม
45,000เด้อ <laughs> พรีเซนเตอร์เอาห้อยหยังล่ะนี่
ยิดครับ
ห้อยอินเนาะจากไสครับ
ย่างตลาดครับพ่อ
โอ้ย่างตลาดเด้อเอาจากได้เด้อเอาแม่ข้อเลยเนาะ
ครับผม
45เด้อ โอ้ใหญ่ๆนี่ ว่าไหนใหญ่ๆนี่ อันไหนก็ครับ ใหญ่ๆเลยหนาๆเลย หนาๆเลยเท่าไหร่ครับ
37,000ครับ
37,000อันนั้นลูกเพิ่นบ่
นั่นครับลูกเพิ่น
ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
ตัวเมียเด้อ37เนาะ
37,000
ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแรกเด้อครับเด้อ แรกลูกแรก 37,000 เนาะสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ลูกแรกเลย ผมสิบ่103อยู่
130เนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ไม่มีตำหนิเลยนะครับหางยาวดีเด้อเอา
มีทุกอย่างครับ
บ่มีตำหนินะครับเด้อเอา
ลูกแรกเชื่อง ลูกสวย
37เนาะ
37,000ครับ
37เด้อเอา ลูก นะครับลูกตัวเมียเด้อ37เอา เอาเบอร์โทรเลยครับ
092ครับ
092
823
823
3084
3084
ครับผม
หอยดม
ครับสมเด็จครับ
จากสมเด็จ
สมเด็จครับ
กาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ แดงนี่แหละ24แยกลูกไปแล้ว ลูกเดียวครับลูกเดียว ลูกเดียวแยกไป24เนาะ24,000นะครับสูงเท่าไหร่แม่
105หรอมั้ง
140นะแม่เนาะ แม่ผมเอาสูงมาเลย140ขึ้น140บวก นะครับเด้อเอาเนื้อหนังดีอ่างทองดีเด้อเอาทั้งใต้ก็ดีแข้งขาไม่ดีแม่เนาะ
ไม่ติดทุกข์ไม่
ไม่ถกไม่ถอนเด้อเอาเป็นตะเลี่ยงครับถกถอนไม่มีนะครับ เชื่องกับเชื่องเด้อหน้าตาเพิ่นนี่ เล็บดีครับเฮี้ยงกันลองซองนี่ครับเอา แม่นี้สมบูรณ์ดีเนาะ
จ้า
เอาหางเงาอยู่ครับเด้อ24นะแม่เนาะ
จ้า
ถูกเลย
ถูกมาก
ถูกมากเลย24,000นะครับ เอาแม่เบอร์โทรครับ
089
089
942
942
6364
6364แม่ส้มเช้าจากกาฬสินธุ์
แม่ส้มเช้าจากกาฬสินธุ์เหมือนเดิมจ้า
ขอบคุณหลายๆแม่เด้อขอบคุณหลายครับ <laughs> เอา24ถูกๆเด้อโทรมาหาแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ
มา
เอาขอบคุณหลายครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ครับผม
ใส่ละบาทนี่
นี่ครับหัวแดงครับ
งัวแดงนี่นะ
นี่ครับ
แม่นางแม่นาง
แม่นางครับ
เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไป23,500ครับ
23,500
3,500ครับ
น้ำเนาะ23,500เนื้อหนังสูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูง130บวกครับ
130บวกเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ผมมีตำหนิยังครับประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างเลยเด้อ
ครับเครื่องดำครับครับ
เอาแม่นางแม่นาง แม่นางโบดนี่แหละเนาะ
ครับ
ขอบหูดำๆขอบตาดำๆคอดำๆนี่แหละเด้อ
ครับเสื่องครับเสื่อง
เอาโบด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 เอาแดงโบดนี่แหละครับเด้อ
ครับเสื่องครับ
เอาเชื่องเนาะ
ครับผม
23,500 23,500เนาะ
ครับผมโมแมนครับ
23,500
ครับผม
เอาต่อไปครับบัด
นะครับแม่แดงนะครับ
แม่นางนี่เนาะเท่าไหร่ครับแม่นางนี่
แม่นางเปิดไว้19,500ครับ
19,500ถูกเลย
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง127บวกครับ
127บวกแข้งขาบ่มีตำนี้
บ่มีตำหนิครับเครื่องดำครับผม
หางยาวหางรามเลยสั้นสั้นลองซอง
ครับผม
แม่นางแม่สาวด้วยครับเด้อ
ครับยังบ่ได้แขวครับ
นั่งบ่ได้แขวอยู่
ขายแพ็คคู่ก็ได้คู่นี่ต่อรองกันได้ครับ
อันนี้23,500 อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
ครับ 19,500ครับ
19,500ถ้าสองตัวนี้ได้บ่านี่
สองตัวนี่ เดี๋ยวครับผมบวกมันก่อน
<laughs> ลุกขึ้นเด้
สองตัวนี่เอา42,000ครับ
โอ้42,000เนาะ
ครับจะเอาไปคู่ครับ
ถ้าเป็นคู่ก็ถูกลงอีก
ครับถูกลงอีกครับ
42,000เด้อเอาแม่นางทั้งสอง
ครับราคาไก่ส่งฟรีครับ
แม่นางทั้งสอง
ครับผม
ถ้าเอาแยกก็ 23,500อันนี้ 19,000ใส่
ครับ ครับ 9,500ครับ
9,500เนาะใส่อีกครับบาทนี่
แม่ลูกครับแม่ลูกจบๆงามๆลูกสวยๆสี่ครับผม
แม่ลูกจบๆงามๆลูกสวยๆแขวซี่
แถวซีครับตีผมเลยครับแถวซี
แม่นี่แขวซี่เนาะ
ครับผมประกันแถวซี
เป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเป็นตัวเมียนะครับ
41ครับ
41แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง135บวกครับ
135บวกเอา ลูกโค้งสร้างดีเนาะสวยเนาะเอา 41 นะครับ
ลูกสวยครับ งามครับ ลูกหลอดครับ ครับ
โคมนี้41,000เด้อ
แต่ลูกก็แยกแม่ก็แยก
บัดนี้แม่ก็แข้งขาบุ้ยตอนนี้ยัง
บ่มีตำหนิยังครับ
ลูกคือกัน
ลูกคือกันครับ
41
ครับผม
บัดนี้ถ้าแยกลูกเท่าไหร่ครับ
ถ้าแยกลูก20,000ครับ
20,000ถ้วนลูกเนาะแม่เลยครับ
ครับแม่23,000
23,000เด้อเอาจะแยกก็ได้ร่วมก็ได้เนาะ
ครับร่วมก็ได้ครับร่วม41,000
หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ก็ ครับนี่ครับ นี่อยู่ครับนี่อยู่ครับผม
มีอยู่เนาะ
ครับ
เปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิดได้20,000ถ้วนครับ
20,000ถ้วนเนาะ
ครับผมสวย
20,000ถ้วนเอาสวยๆหน่อยเด้อสูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
ครับผม สูง130บวกครับ
130บวก20,000ถ้วน
ครับผม
แม่นาง
ครับ
เอาแข้งขาไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิสักอย่างครับเรียบงาม
เชื่องดี หมดแล้วบ่ครับบาทนี่
ตัวนี้ครับนี่ครับ
โอ้แดงๆนี่นะ
ครับ
แม่นาง
ตัวนี้ราคาเบาๆครับผม
เท่าไหร่ครับเบาๆนี่
15,500ครับ
15,500
แม่แดงเชื่อง
แม่นางเหมือนกัน
ครับ
15,500สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูง123บวกครับ
123บวกแข้งขาดี
ครับแข้งขาดี
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิครับ
เชื่องดีเป็นตะเลี่ยง
ครับผม
เอาเล็บสวยตัวนี่เนาะ เอา
มาดูราคาเบาๆครับ
ราคาเบาๆใส่แล้วครับบาทนี่
เบาๆเลย
เบาซ้ำบักนุ่นบ่
ตัวนี้สำหรับคนทุนน้อยสวย
สำหรับคนทุนน้อยสวย แม่สาว
แม่สาว
ราคาเบาก็บักนุ่น
ราคา12,000ครับ
เบาก็บักนุ่นราคา
ครับ12,000
ปิวแวงเลยเนี่ย
ครับ
ถูก
ถูก
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง115บวกครับ
115บวกแข้งขาบ่มีตำหนิ
บ่มีต้นนี้ครับ
หางเงา
หางเงาลาม
หางลาม
หน้าตาสวย
หน้าตาสวย
ครับผม
ราคาเบาวิว
เบาวิว12,000
<laughs> เบาวิววันบักสะแบง
แม่นครับผม
ปิวไว้ไว้วะนี่
แม่น
หมดหรือยัง
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเนาะ
2,000
หมดแล้วเนาะ
ครับผม
อ้าว เบอร์โทรครับ เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร098
098
151
151
7340
7340
ปอนำโชคฟาร์ม
หอยอ้วนหอยอ้วน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ปอนำโชคฟาร์มนาคู
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ อ้าวสวยๆแม่นางเด้อบัดนี้เอาทั้งหมดทั้งส่วนเบอร์นี่แหละครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อันนี้เอาไว้ถ้าต่ำเด้อนี่เด้อ เอาไว้ถ้าต่ำหัวเด้อนี่ เอา ก็เจ้าซื้องัวมันซื้อหยังนอบาทนี่
อาหารงัวครับ
อาหารงัวก็เจ้าซื้องัวแต่ว่าเฮาซื้ออาหารงัว เอาไปน้ำกันได้คือกัน อ้าว โอ้ใส่ทีละสองได้เนาะใส่หันได้อีกบ่ บ่ โอ้ โอ้แนวเปลี่ยนชีวิตก็มีว่ะนี่ใบเดียวเท่านั้น ใบเดียวเท่านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ โอ้นะครับเอา หนังแห้งหนังแห้งบ้าเนี่ย ใส่กันนะหนังแห้ง หนังแห้งข้าวโพดนี่คือเก่าบ้าเนี่ย ผู้ขายกับผู้เก่านี่ละ ว้ายแต่ว่าอาหารนี่ไม่นะครับเด้อ คนขายคนเดิม แต่ว่าอาหารนี่ไม่ <laughs> ก็คือใส่หมวกซิ่งเลยผู้ขายมาเนี่ย ผู้ขายนี่ซิ่งจังหน่อยได้อครับนี่เด้อ บ่มีบ่เนื้อแห้งมาเนี่ย โอ้ยซื้อไปมื้อนั้นยังติดใจอยู่เด้มื้อนั้นยังติดใจอยู่ ซื้อ200หนังแห้งมื้อนั้นอ้าวหนังแห้ง น้องออยสวัสดีครับไม่มีเลย โอ้ยมื้อนี้นั่งอยู่ครับ
นั่งอยู่กับหม่องเลย
คุณแม่เลย คุณแม่คุณพ่อเด้อน้องออยเนี่ย น้องออยคนสวยเด้คนสวยเด้น้องออยเนาะ สวยได้สวยเหมือนแม่เลยสิ <laughs> สวยเหมือนแม่เหมือนพ่อนี่ล่ะที่ บ่มีไทยกระโดนเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากเบิ่งไทยกระโดนเพิ่นคอมเมนต์มาไทยให้แม่ไทยแม่อสม ลบกล้องเลย <laughs> แม่อสมหวัดดีครับ
ปลาเป็นหยังคือได้คักได้เนี่ยสิเขาให้คือจังไดนี่
เขาให้ สูงเท่าไรแล้วครับนี่
สูง140บวก
140เปิดเท่าไรแล้วครับ
เปิดไว้34,000ครับ
34,000เนาะ
ครับ
แม่สาวนะครับเด้อเอาสูง40บวกแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ตำนี้บ่มีครับ
ล่ำตัวดีเด้อเป็นแม่คอเลยเด้อเอาประกันให้เด้อตำนี้ตำยังประกันให้เอา34
ประกันท้องประกันตำนี้ครับ ครับ
เอาบาดนี้ตัวผู้เด้อบาดนี้ ตัวผู้นี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหนี่ ดีๆก็นำมาละเด้อยืมมาบ้างครับ
ขายใหญ่ๆนี่33,000เลยครับเด้อเอาสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง148ครับ
148เด้อ148เอาถือว่าสูงใหญ่แหละครับโค้งสร้างใหญ่เด้อ
แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่เอาคุณนะครับ เอา หางยาวหางลามดีเนาะ ในราคาเท่าไหร่ก็ละ
33,000ครับ
33,000เนาะเอาทั้งสองเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
065
065
496
496
4639ครับ
4639
ครับ
ห้อยต้น
ห้อยต้นครับ
เพื่อนนามน
ครับ
กาฬสินธุ์
งาม
ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณก้อนยาละไป
แล้วเหรอเด้
อะไรอ่ะ